การวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงิน ของบริษัท แอดวานซ์ อินโฟร์ เซอร์วิส จำกัด เปรียบเทียบกับบริษัท โทเทิ่ลแอ็คเซ็สคอมมูนิเคชั่น จำกัด หรือมีชื่อการค้าว่า ดีแทค อัตราส่วนวัดสภาพคล่อง Liquidity Ratios สูตรการคำนวณอัตราส่วนทุนหมุนเวียน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัตราส่วนทุนหมุนเวียน เท่ากับ สินทรัพย์หมุนเวียน หารด้วยหนี้สินหมุนเวียน แทนค่าในสูตรจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสามเก้า เท่า ค่าอัตราส่วนของกิจการเท่ากับ ศูนย์จุดสามเก้า เท่า ค่าอัตราส่วนอุตสาหกรรมเท่ากับ ศูนย์จุดสี่สอง เท่า จากอัตราทุนหมุนเวียนที่คำนวณได้ กิจการมีสภาพคล่องค่อนข้างต่ำ เพราะมีสินทรัพย์หมุนเวียนที่จะเปลี่ยนเป็นเงินสดมาชำระหนี้สินหมุนเวียนแค่ ศูนย์จุดสามเก้า เท่า และอัตราส่วนนี้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมในกลุ่มเดียวกัน ถือว่าไม่เหมาะสม สูตรการคำนวณอัตราส่วนทุนหมุนเวียนเร็ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัตราส่วนทุนหมุนเวียนเร็ว เท่ากับ เงินสด บวกตั๋วสัญญาใช้เงิน บวกลูกหนี้ บวกเงินลงทุน หารด้วยหนี้สินหมุนเวียน แทนค่าในสูตรจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสามสอง เท่า ค่าอัตราส่วนของกิจการเท่ากับ ศูนย์จุดสามสอง เท่า ค่าอัตราส่วนอุตสาหกรรมเท่ากับ ศูนย์จุดสามหนึ่ง เท่า จากอัตราทุนหมุนเวียนเร็วที่คำนวณได้ แสดงให้เห็นว่าธุรกิจขาดความสภาพคล่อง มีเงินสดไม่เพียงพอชำระหนี้สิน และอัตราส่วนนี้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมในกลุ่มเดียวกัน ถือว่าไม่เหมาะสม อัตราส่วนวัดประสิทธิภาพในการทำงาน Activity Ratios สูตรการคำนวณอัตราหมุนเวียนของลูกหนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัตราการหมุนเวียนของลูกหนี้ เท่ากับยอดขาย หารด้วยลูกหนี้ถัวเฉลี่ย แทนค่าในสูตรจะได้เท่ากับ สิบจุดห้าหก ครั้ง ค่าอัตราส่วนของกิจการเท่ากับ สิบจุดห้าหก ครั้ง ค่าอัตราส่วนอุตสาหกรรมเท่ากับ เจ็ดจุดสองศูนย์ ครั้ง จากอัตราการหมุนเวียนของลูกหนี้ที่คำนวณได้ แสดงให้เห็นว่ากิจการมีการหมุนเวียนของลูกหนี้ให้เป็นเงินสดได้เร็ว และอัตราส่วนนี้สูงกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมในกลุ่มเดียวกัน ถือว่าเหมาะสม สูตรการคำนวณระยะเวลาเก็บหนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระยะเวลาเก็บหนี้ เท่ากับ สามร้อยหกสิบห้า หารด้วยอัตราการหมุนเวียนของลูกหนี้ แทนค่าในสูตรจะได้เท่ากับ สามสิบเจ็ด วัน ค่าอัตราส่วนของกิจการเท่ากับ สามสิบเจ็ด วัน ค่าอัตราส่วนอุตสาหกรรมเท่ากับ ห้าสิบ วัน จากระยะเวลาการเก็บหนี้ที่คำนวณได้ กิจการใช้ระยะเวลาในการเก็บหนี้นาน แสดงว่ากิจการได้รับเงินสดเข้ามาช้า แต่อัตราส่วนนี้สูงกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมในกลุ่มเดียวกัน ถือว่าเหมาะสม สูตรการคำนวณอัตราการหมุนเวียนของสินค้า สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ อัตราการหมุนเวียนของสินค้า เท่ากับต้นทุนขายหารด้วยสินค้าคงเหลือถัวเฉลี่ย แทนค่าในสูตรจะได้เท่ากับ ห้าสิบสี่จุดสองหก ครั้ง อัตราส่วนของกิจการเท่ากับ ห้าสิบสี่จุดสองหก ครั้ง อัตราส่วนอุตสาหกรรมเท่ากับ หกสิบสองจุดหกสี่ ครั้ง จากอัตราการหมุนเวียนของสินค้าที่คำนวณได้ กิจการมีอัตราการหมุนเวียนของสินค้าคงเหลือที่สูง แสดงว่าสินค้าของกิจการสามารถขายได้เร็ว แต่อัตราส่วนนี้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมในกลุ่มเดียวกัน ถือว่าไม่เหมาะสม สูตรการคำนวณระยะเวลาการขายสินค้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระยะเวลาการขายสินค้า เท่ากับ สามร้อยหกสิบห้า หารด้วยอัตราการหมุนเวียนของสินค้าคงเหลือ แทนค่าในสูตรจะได้เท่ากับ หก วัน ค่าอัตราส่วนของกิจการเท่ากับ หก วัน ค่าอัตราส่วนอุตสาหกรรมเท่ากับ ห้า วัน จากระยะเวลาการขายสินค้าที่คำนวณได้ กิจการสามารถขายสินค้าได้เร็ว แสดงว่ากิจการสามารถแปลงสินค้าให้เป็นเงินสดรับเข้ามาหมุนเวียนก่อให้เกิดประโยชน์ต่อกิจการได้มาก แต่อัตราส่วนนี้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมในกลุ่มเดียวกัน ถือว่าไม่เหมาะสม สูตรการคำนวณอัตราการหมุนเวียนสินทรัพย์รวม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัตราการหมุนเวียนสินทรัพย์รวม เท่ากับยอดขายหารด้วยสินทรัพย์รวมถัวเฉลี่ย แทนค่าในสูตรจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ครั้ง ค่าอัตราส่วนของกิจการเท่ากับ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ครั้ง ค่าอัตราส่วนอุตสาหกรรมเท่ากับ ศูนย์จุดสี่แปด ครั้ง จากอัตราการหมุนเวียนสินทรัพย์รวมที่คำนวณได้ กิจการมีประสิทธิภาพในการหมุนเวียนสินทรัพย์ได้ไม่ดี และอัตราส่วนนี้สูงกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมในกลุ่มเดียวกัน ถือว่าไม่เหมาะสม อัตราส่วนวัดภาระหนี้สิน Leverage Ratios สูตรการคำนวณอัตราส่วนหนี้สินต่อทุน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัตราส่วนหนี้สินต่อทุน เท่ากับหนี้สินรวม หารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้น แทนค่าในสูตรจะได้เท่ากับ สามจุดสามห้า เท่า ค่าอัตราส่วนของกิจการเท่ากับ สามจุดสามห้า เท่า ค่าอัตราส่วนอุตสาหกรรมเท่ากับ เจ็ดจุดหนึ่งสี่ เท่า จากอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนที่คำนวณได้ กิจการมีการก่อหนี้มาก จนมีความเสี่ยงทางการเงินที่จะไม่สามารถจ่ายคืนหนี้ได้ในอนาคต และมีภาระดอกเบี้ยจ่ายที่สูง แต่อัตราส่วนนี้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมในกลุ่มเดียวกัน ถือว่าเหมาะสม สูตรการคำนวณอัตราส่วนหนี้สินต่อสินทรัพย์รวม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัตราส่วนหนี้สินต่อสินทรัพย์รวม เท่ากับหนี้สินรวม คูณ หนึ่งร้อย หารด้วยสินทรัพย์รวม แทนค่าในสูตรจะได้เท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าอัตราส่วนของกิจการเท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าอัตราส่วนของอุตสาหกรรมเท่ากับ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากอัตราส่วนหนี้สินต่อสินทรัพย์รวมที่คำนวณได้ กิจการมีหนี้สินค่อนข้างมาก แต่อัตราส่วนนี้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมในกลุ่มเดียวกัน ถือว่าเหมาะสม สูตรการคำนวณอัตราส่วนวัดความสามารถในการจ่ายคืนดอกเบี้ย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัตราส่วนวัดความสามารถในการจ่ายคืน เท่ากับกำไรก่อนดอกเบี้ยจ่ายและภาษี หารด้วยดอกเบี้ยจ่าย แทนค่าในสูตรจะได้เท่ากับ สิบสามจุดหกห้า เท่า ค่าอัตราส่วนของกิจการเท่ากับ สิบสามจุดหกห้า เท่า ค่าอัตราส่วนอุตสาหกรรมเท่ากับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เท่า จากอัตราส่วนวัดความสามารถในการจ่ายคืนดอกเบี้ยที่คำนวณได้ กิจการมีความสามารถในการสร้างกำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษีสูง และอัตราส่วนนี้สูงกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมในกลุ่มเดียวกันถือว่าเหมาะสม อัตราส่วนวัดความสามารถในการทำกำไร Profitability Ratios สูตรการคำนวณอัตราผลตอบแทนจากกำไรขั้นต้น สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัตราผลตอบแทนจากกำไรขั้นต้น เท่ากับกำไรขั้นต้นคูณ หนึ่งร้อย หารด้วยยอดขาย แทนค่าในสูตรจะได้เท่ากับ สามสิบสามจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ค่าอัตราส่วนของกิจการเท่ากับ สามสิบสามจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ค่าอัตราส่วนอุตสาหกรรมเท่ากับ ยี่สิบห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จากอัตราผลตอบแทนจากกำไรขั้นต้นที่คำนวณได้ กิจการมีความสามารถในการหารายได้และการควบคุมต้นทุนการผลิตที่ดี และอัตราส่วนนี้สูงกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมในกลุ่มเดียวกันถือว่าเหมาะสม สูตรการคำนวณอัตราตอบแทนจากกำไรสุทธิ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัตราตอบแทนจากกำไรสุทธิเท่ากับกำไรสุทธิคูณ หนึ่งร้อย หารด้วยยอดขาย แทนค่าในสูตรจะได้เท่ากับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่าอัตราส่วนของกิจการเท่ากับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่าอัตราส่วนอุตสาหกรรมเท่ากับ สี่จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ จากอัตราผลตอบแทนจากกำไรที่คำนวณได้ อัตราส่วนนี้ของกิจการสูงกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมในกลุ่มเดียวกัน ถือว่าเหมาะสม สูตรการคำนวณอัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวม เท่ากับกำไรจากการดำเนินงานคูณ หนึ่งร้อย หารด้วยสินทรัพย์รวมเฉลี่ย แทนค่าในสูตรจะได้เท่ากับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าอัตราส่วนของกิจการเท่ากับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าอัตราส่วนอุตสาหกรรมเท่ากับ สี่จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากอัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวมที่คำนวณได้ อัตราส่วนนี้ของกิจการสูงกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมในกลุ่มเดียวกัน ถือว่าเหมาะสม สูตรการคำนวณอัตราผลตอบแทนส่วนของผู้ถือหุ้น สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัตราผลตอบแทนส่วนของผู้ถือหุ้น เท่ากับกำไรสุทธิคูณ หนึ่งร้อย หารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้นเฉลี่ย แทนค่าในสูตรจะได้เท่ากับ สามสิบสี่จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่าอัตราส่วนของกิจการเท่ากับ สามสิบสี่จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่าอัตราส่วนอุตสาหกรรมเท่ากับ เจ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ จากอัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวมที่คำนวณได้ อัตราส่วนนี้ของกิจการสูงกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมในกลุ่มเดียวกัน ถือว่าเหมาะสม อัตราส่วนมูลค่าตลาด สูตรการคำนวณอัตราส่วนกำไรต่อหุ้น สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัตราส่วนกำไรต่อหุ้น เท่ากับกำไรสุทธิ หารด้วยจำนวนหุ้นสามัญ แทนค่าในสูตรจะได้เท่ากับ ห้าจุดสามเก้า บาทต่อหุ้น ค่าอัตราส่วนของกิจการเท่ากับ ห้าจุดสามเก้า บาทต่อหุ้น ค่าอัตราส่วนอุตสาหกรรมเท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง บาทต่อหุ้น จากอัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวมที่คำนวณได้ อัตราส่วนนี้ของกิจการสูงกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมในกลุ่มเดียวกัน ถือว่าเหมาะสม สูตรการคำนวณอัตราส่วนราคาตลาดต่อกำไรต่อหุ้น สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ อัตราส่วนราคาตลาดต่อกำไรต่อหุ้น เท่ากับราคาตลาดของหุ้นสามัญหารด้วยกำไรต่อหุ้น แทนค่าในสูตรจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า เท่า ค่าอัตราส่วนของกิจการเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า เท่า ค่าอัตราส่วนอุตสาหกรรมเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง เท่า จากอัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวมที่คำนวณได้ อัตราส่วนนี้ของกิจการต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมในกลุ่มเดียวกันถือว่าไม่เหมาะสม และนี่นะครับก็คือการวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินของบริษัท แอดวานซ์ อินโฟร์ เซอร์วิส จำกัด เอ เอ เอส เปรียบเทียบกับบริษัท โทเทิ่ลแอ็คเซ็สคอมมูนิเคชั่น จำกัด ดี แท็ก หวังว่าทุกคนที่ได้รับชมคลิปนี้จนจบ จะได้รับประโยชน์สูงสุด หากข้อมูลมีความผิดพลาดประการใด ผมและสมาชิกขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ